Welcome to Happy Peachy Channel.
You say? Yes, Maya sit on the bus. School bus. Maya sit on the school bus.
Happy Canada Day.
<laughs> Happy Canada Day. Canada Day. Yes. สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในงาน Canada Day นะคะ ก็คืออันนี้แถว Port Coquitlam นั่นเองนะคะ ก็คือเขาก็จะมาจัดที่ Castle Park นะคะ ก็คือพี่นั่งตัว shuttle bus มานะคะ ก็คือ shuttle bus อะเป็น shuttle bus ฟรีนะคะทั้งมาแล้วก็กลับอะไรเงี้ย ก็คือมันไปdrop แถวบ้านพอดี แต่ว่ามันก็จะมีหลายสายอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบไป drop ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ เก๋ๆนะ ถ้าตรงนี้ก็มีสนามเด็กเล่นนะคะ มีแบบ water park แล้วก็มีสวนอะไรต่างๆนะคะ มีทั้ง drink นะคะ มีอาหาร มีเบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ drink เนี่ยก็คือ 7 เหรียญต่อ 1 drink นะคะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็จะมีของต่างๆขายมากมายนะคะ อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าได้ยินไหม <laughs> นะคะ เออ ประมาณนี้เนาะ มาอัปเดตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย Happy Canada Day นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าทุกคน <laughs> Go pick it up. Go pick it up. Yay!
Town on Sunday. Yeah.